วันนี้มาดูหนังเก่าอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นหนังซึ่งหาข้อมูลเกี่ยวกับหนังนี้ค่อนข้างยากนะครับ บันทึกไว้แต่เพียงว่าเป็นหนังที่ออกฉายในปี 2505 ชื่อเรื่องวิญญาณรัก แล้วก็มีชื่อผู้หญิงอยู่คนเดียวนะครับ คือคุณ ภักดิ์พริ้ง เลิศรักษานะครับ เป็นหนัง 16 มม. ภาคสดๆในสมัยนั้นนะครับ เป็นฟิล์มที่ได้มาจากลุงคดที่อยู่พัทลุงนะครับ ฉายทำไฟล์ภาพนะครับ บางส่วนก็เสียหายต้องตัดออก ภาพก็อาจจะดูกระโดดไปกระโดดมานิดหน่อยนะครับ ที่ผมบอกว่ายังไม่ค่อยแน่ใจเรื่องปีพ.ศ.ที่ฉายนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพอเราฉายดูไฟล์ภาพแล้วนะครับ ปรากฏว่าพระเอกของเรื่องก็คือคุณทักษิณแจ่มผลนะครับ ดูหนุ่มผิดปกตินะครับ ไม่น่าจะใช่ปี 205 นะครับ หนังออกเป็นแนวลึกลับนิดหน่อยนะครับ เหมือนกับว่ามีพระเอกสองคนนะครับ นี่คุณเมืองเริงปัทมินนะครับ เป็น ช่างถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ นี่เป็นนางแบบที่มาถ่ายภาพในบ้านหลังนี้แหละครับ คุณเมืองเริงนะครับ ส่วนคนที่คลุมผ้าไว้ก็คือล้อต๊อกนะครับ เห็นไหมครับ ล้อต๊อกยังดูค่อนข้างหนุ่มนะครับ แล้วก็ที่หนุ่มมากๆอีกท่านหนึ่งก็เห็นแป๊บเดียวนี่แหละครับเมื่อกี้แหละครับ ที่เขาโค้งให้ก็คือ ประสออาสนจินดานะครับ ดูล้อต๊อกนะครับ ผมถึงบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่า จะเป็นปี 205 นะครับ อาจจะก่อนหน้านั้น และถ้าเดาจากเนื้อฟิล์มที่อยู่นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่นางเอกเคยมาอยู่ แล้วก็ เหมือนนางเอกตายเพราะว่าสงครามนะครับ แต่ว่าวิญญาณยังอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ นี่คุณล้อต๊อกนะครับ ยังไม่ใช่นางเอกนะครับ ยังเป็นคุณเมืองเริงอยู่ ฟิล์มเหลือมาสั้นๆนะครับ แต่ก็พอจับใจความได้นะครับว่าเป็นหนังเกี่ยวกับวิญญาณนะครับ เพราะตั้งชื่อเรื่องไว้แล้วว่าวิญญาณรักนะครับ เหมือนกับตัวเองตายไปในขณะที่เล่นเปียโนอยู่นะครับ แล้วก็พอพระเอกทักษิณจำพลนั้น มาเล่นเปียโนซ้ำอีกทีหนึ่งวิญญาณก็โผล่ขึ้นมานะครับ นี่คุณลงสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับ มายืนรอตรงนี้นะครับ จับจากป้ายรถเมล์นะครับ ได้ก็ เป็นในกรุงเทพนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นกรุงเทพในสมัยก่อนดูคุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมสิครับ ยังดูหนุ่มนะครับ รถเมล์นะครับ บางนาประตูน้ำปากคลองตลาดนะครับ เป็นรถเมล์ในเลิศนะครับ วิ่งมา แล้วคุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมก็จะไปเกี่ยวข้องกับรถยนต์คันนี้นิดหนึ่งนะครับ ที่วิ่งมานะครับ แล้วก็ ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะใช่นางเอกไหมครับ ต้องไปคอยดูนะครับ ตอนที่เดียดเปียโนนะครับ ถึงจะ รู้เป็นนางเอกนะครับฉากนี้เป็นฉากตลกนะครับ นี่คุณมาเรียเกตเลขานะครับ ดูครับ สมัยยังสาวๆนะครับ ก็เอาขึ้นรถไปนะครับ เอาคุณลุงสุคนขึ้นรถไปนะครับ ยังไม่ใช่นางเอกนะครับ คนนี้เพราะว่า คือนางเอกนี่เราก็ไม่ทราบหน้าตามาก่อนนะครับ รู้แต่ว่าต้องชื่อภักดิ์พริ้งเลิศรักษานี่แหละครับ แต่คนนี้ออกตลกตลกนิดหนึ่งนะครับ รถสตาร์ทไม่ติด คุณลุงสุคนบอกไม่ยาก ออกไปซ่อมออกไปดูนะครับ แล้วก็สั่งให้ เปิดกระโปรงได้ค่ะ อ้าวเห็นครับมุกเปิดกระโปรงเคยเห็นไหมครับแบบนี้แหละครับ ฉันให้เปิดกระโปรงรถแม่ขุน ไหนมาทอดกระโปรงโยนให้ฉันน่ะโปรงกระโปรงรถอันนี้ <laughs> ประมาณนั้นแหละครับเห็นไหมครับ แล้วคุณล้อต๊อกมาเห็นเขาเปิดกระโปรงพอดีอุ้ยเห็นไหมครับยืน <laughs> เป็นแก๊กตลกของหนังนะครับเดี๋ยวจะกลับไปที่บ้านหลังเดิมอีกนะครับ ก็เป็นตลกนิดหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็สลับมานะครับเป็นฟิล์มที่อยู่ในม้วนเดียวกันนะครับที่คุณลุงคดให้มายืมทำไฟล์ภาพเก็บไว้นะครับ แล้วรถยนต์ก็น่าจะเป็นอะไรกับล้อต๊อกนี่แหละครับถึงได้ขับรถไล่กันนะครับ เมื่อเขาวิ่งไปวิ่งมารถอ้อมไปอ้อมมานะครับ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของบ้านที่ให้เช่าก็คือคุณพฤหัสบุญหลงนะครับที่อยู่ตอนต้นนั่นแหละครับเดี๋ยวก็จะเดินมา นี่คุณมาเรียเกตเลขานะครับ หรือใครก็เรียกแกว่าป้ามาเรียนะครับ แล้วก็เดินมาแล้วครับ คนที่เป็นนางเอกน่าจะเป็นคนที่นั่งอยู่กับ ที่นั่งและยืนอยู่นี่แหละครับ คุณสหัสบุญหลงหรือว่าคุณพฤหัสบุญหลงนะครับนั่งคุยกันนะครับ หนังเก่านี่ค่อนข้างยากนะครับนี่คือเหลือมาแค่ชุดนี้ชุดเดียวจริงๆนะครับ และกว่าจะทราบชื่อเรื่องได้นี่ก็เรียกว่าลำบากเลยนะครับ คุณลุงคดบอกว่าตอนที่ได้ฟิล์มมานะ มันเขียนชื่อว่าวิญญาณรักนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอผมไปเช็คดูข้อมูลแล้ว วิญญาณรักมีหนังอยู่จริงนะครับแล้วก็ดาราที่เขียนไว้ตรงกันนะครับ แต่ว่าเพียงแต่หาภาพที่เป็น ภาพไปปิดมายืนยันไม่ได้นะครับ เมื่อมีการใช้หนังดูนะครับถึงรู้ว่าเป็นเรื่องวิญญาณรัก เดี๋ยวจะไปเฉลยตอนท้ายๆนิดหนึ่งนะครับ ฟิล์มเหลืออยู่ประมาณแค่8นาทีนะครับก็ค่อยๆดูกันไปนะครับนี่คุณ สหัสบุญหลง คุณสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับนี่ผมก็พยายามฉายจากฟิล์มที่มีทั้งหมดนะครับตัดบางส่วนที่ภาพลอกๆนั้นออกไป ก็ ภาพก็ยังกลับซ้ายกลับขวาอยู่นะครับ ไปที่บ้านหลังเดิมนะครับบ้านที่มีวิญญาณอยู่นี่แหละครับนี่พระเอกครับคุณ ทักษิณแจ่มผล ซึ่งยังดูหนุ่มนะครับก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหนังก่อนปี205นะครับ หรือว่าปี205นั้นมีการนำมาฉายใหม่ นี่คุณทักษิณเล่นเพลงอยู่นะครับ แล้วสักพักหนึ่งนะครับนี่คุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับ ก็จะไปเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ก็คือจะไปช่วยทำความสะอาดบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นแก๊กตลกก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ดูดน้ำ นะครับแล้วก็จะไปทำความสะอาด นี่คุณทักษิณ เล่นเปียโนนะครับก็เจอโน้ตเพลงนะครับซึ่งเป็นเพลงที่นางเอกเคยเล่นไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ พอเล่นเพลงเท่านั้นแหละครับ นางเอกก็จะโผล่มาเห็นไหมครับภาพก็จะ กลายร่างคนนี้แหละครับน่าจะเป็นคุณภักดิ์พริ้งเลิศรักษานะครับมาในฐานะมาแบบวิญญาณนะครับค่อยๆโผล่มา เห็นไหมครับ แล้วก็จะมาร้องเพลงที่ตัวเองเคย เล่นเปียโนไว้ในตอนต้นเรื่องนิดหนึ่งนะครับที่ฟิล์มเหลืออยู่นะครับ คุณทักษิณเห็นก็ชอบนะครับ ดูครับ สวยนะครับสมัยก่อนนะครับคนนี้แหละครับน่าจะเป็นคุณ ภักดิ์พริ้งเลิศรักษานะครับ ดูคุณทักษิณสิครับ ยังดูหนุ่มอยู่ และในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันแล้วก็ร้องเพลงนะครับ ก็เสียงก็ไปได้ยินถึงคุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับซึ่ง ทำความสะอาดอยู่นะครับก็แปลกใจนะครับ เห็นไหมครับ สงสัย เสียงอะไรอย่างนั้นแหละครับ ก็คุยกัน แต่พอไปดูในห้องแล้วปรากฏว่าเหมือนไม่มีตัวอยู่นะครับ เป็นวิญญาณรักจริงๆหรอครับ งงครับ เห็นไหมครับ หายไปก็มาถามหากับคุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับว่าเห็นผู้หญิงคนสักครู่ไหม นี่ก็บอกไม่เห็นนะครับ หายไปไหนนะครับ คุณลุงสุคน พยายามจะดูปากนะครับว่าแกบอกหรือเปล่านะครับว่าอาจจะเป็นวิญญาณ ภาพก็จะ สิ้นสุดอยู่กัน แถวๆนี้แหละครับ ก็มาอธิบายนะครับว่า ก็เมื่อกี้ยังเล่นเปียโนอยู่แถวนี้นะครับ ฉันเล่นเปียโนแล้วก็มีคนเข้ามาร้องเพลง แล้วไปทางนู้น เห็นไหมครับ คุณสุคนก็ไม่รู้เรื่องท่าเดียวแล้วครับทีนี้ นี่ ตรงนี้นะครับอาจจะบอกก็ได้นะครับ ว่าเป็นวิญญาณเพราะว่าบ้านหลังนี้เคยมีประวัติมาก่อนนะครับ นี่แหละครับเศษฟิล์มที่เหลือสั้นๆของเรื่องวิญญาณรัก